You're staying here C O J Podcast. This is a station of knowledge sharing.
COJ Podcast ยังคงมุ่งมั่นให้สาระความรู้กฎหมายที่ครอบคลุมไปยังทุกกลุ่มเป้าหมาย โดยเฉพาะเด็กและเยาวชน เพื่อสร้างสรรค์สังคมที่ดี ครอบครัวถือเป็นสถาบันและสังคมแรกของเด็กและเยาวชน ซึ่งการอยู่ร่วมกันนั้นในทุกสังคมมีกฎระเบียบที่จะทำให้ทุกคนอยู่ร่วมกันอย่างมีความสุข COJ Podcast ขอนำเสนอรายการ กฎหมายใกล้ตัวรอบรั้วศาลเยาวชน ในวันนี้ได้รับเกียรติจากนางมาริษา ผดุงพจน์ ผู้พิพากษาศาลเยาวชนและครอบครัวกลาง ที่จะมาพูดคุยเกี่ยวกับอุ้มบุญในการรับรองบุตรและเหตุฟ้องหย่า ไปติดตามรับฟังกันค่ะ
ลูกคือโซ่ทองคล้องใจ หลายคนคงมีคำถามกรณีที่อยากมีบุตรแล้วแต่ไม่สามารถตั้งครรภ์ด้วยตนเองได้ บางครั้งเพราะว่าสามีขอไปมีหญิงอื่นเพราะว่าอยากจะมีลูกเรียกได้ว่าเป็นประเด็นที่บีบหัวใจผู้หญิงอย่างมาก หากมีปัญหาเรื่องคู่สมรสอยากมีลูกแต่ติดขัดที่ฝ่ายใดฝ่ายหนึ่งหรือทั้งสองฝ่ายมีปัญหาสุขภาพทำให้มีลูกด้วยวิธีตั้งครรภ์ธรรมชาติไม่ได้กรณีนี้เราจะทำอย่างไร ปัญหาที่พบกันบ่อยๆคือหญิงที่เป็นภรรยาไม่สามารถตั้งครรภ์เองได้ อาจจะเป็นเพราะมีปัญหาทางด้านสุขภาพเช่นมดลูกไม่ดีหรือไม่สามารถใช้วิธีผสมเทียมซึ่งเป็นการใช้เทคโนโลยีช่วยในการเจริญพันธุ์หรือที่คนทั่วไปคุ้นเคยกับการทำกิฟต์เพื่อให้เกิดการตั้งครรภ์ได้ด้วยตนเองบางครอบครัวถึงกับมีปัญหาที่ฝ่ายชายรับไม่ได้และอ้างเหตุผลเพื่อหาผู้หญิงมาเป็นภรรยาคนที่สองเพื่อจะได้มีทายาทสืบทอดตระกูลซึ่งเป็นพฤติการที่ทำร้ายจิตใจหญิงที่เป็นภรรยาอย่างที่สุดแต่ปัจจุบันมีทางเลือกที่ดีกว่าและมีกฎหมายที่รองรับความเป็นพ่อและแม่ของเด็กที่เกิดจากการตั้งครรภ์โดยใช้เทคโนโลยีเจริญพันธุ์หรือที่เรียกกันโดยทั่วไปว่าการอุ้มบุญ การอุ้มบุญคือการให้หญิงคนอื่นตั้งครรภ์จากการปฏิสนธิภายนอกร่างกายแทนคู่สามีภรรยาที่ไม่สามารถมีลูกได้ การปฏิสนธิอาจใช้สเปิร์มและไข่จากคู่สามีภรรยาดังกล่าวหรือสเปิร์มหรือไข่จากคนใดคนหนึ่งผสมกับสเปิร์มหรือไข่ที่ได้รับจากการบริจาคจากผู้อื่นและจึงนำตัวอ่อนฝังเข้าไปในมดลูกของหญิงที่อุ้มบุญซึ่งทารกที่คลอดออกมาถือเป็นบุตรของคู่สามีภรรยาอย่างถูกต้องปัจจุบันการอุ้มบุญในประเทศไทยสามารถทำได้อย่างถูกกฎหมายแต่ต้องเป็นไปตามเงื่อนไขต่อไปนี้กล่าวคือสามีภรรยาที่จะทำการอุ้มบุญจะต้องเป็นสามีภรรยาที่จดทะเบียนถูกต้องตามกฎหมายและไม่สามารถมีบุตรได้คู่สมรสต้องการให้หญิงอื่นตั้งครรภ์แทนหญิงที่จะตั้งครรภ์แทนจะต้องมีสัญชาติไทยแต่หากเป็นการแต่งงานต่างสัญชาติจะต้องจดทะเบียนสมรสมาแล้วไม่ต่ำกว่าสามปี ผู้หญิงที่จะตั้งครรภ์แทนต้องไม่ใช่บุพการีกล่าวง่ายๆก็คือต้องไม่ใช่ยายย่าหรือแม่ของคู่สมรสและต้องไม่ใช่ผู้สืบเชื้อสายของคู่สามีภรรยาหรือลูกหลานเหลนแต่หากสามีภรรยาดังกล่าวไม่มีญาติพี่น้องหรือคนที่จะตั้งครรภ์แทนก็มีทางเลือกอีกทางหนึ่งก็คือให้หญิงอื่นตั้งครรภ์แทนได้แต่หญิงที่รับตั้งครรภ์แทนต้องเคยมีบุตรมาก่อนและหากหญิงนั้นมีสามีอยู่แล้วก็ต้องให้สามีของหญิงที่ตั้งครรภ์แทนยินยอมด้วยการอุ้มบุญทำได้สองวิธีคือการใช้ตัวอ่อนที่เกิดจากอสุจิของสามีและไข่ของภรรยาหรือการใช้ตัวอ่อนจากอสุจิสามีหรือไข่ภรรยาไปผสมกับไข่หรืออสุจิของผู้อื่นโดยมีข้อห้ามไม่ให้ใช้ไข่ของหญิงที่อุ้มบุญและห้ามไม่ให้มีการรับจ้างตั้งครรภ์หรือทำประโยชน์ทางการค้าใดๆอันนี้เป็นเรื่องสำคัญมากเพราะว่าหากมีการจ้างหญิงอื่นให้ตั้งครรภ์แทนอาจจะต้องรับผิดตามกฎหมายและถูกดำเนินคดีเพราะเข้าข่ายการค้ามนุษย์หลังจากที่สามีภรรยาได้ปฏิบัติตามเงื่อนไขของกฎหมายว่าด้วยพระราชบัญญัติอุ้มบุญเรียบร้อยแล้วโดยมีการนำอสุจิหรือไข่ที่ผสมจากสามีและภรรยาเข้าไปฝังในตัวมดลูกของหญิงอื่นเด็กที่เกิดจากการอุ้มบุญจะเป็นบุตรที่ชอบด้วยกฎหมายของสามีภรรยาคู่ดังกล่าว เด็กจะไม่ใช่บุตรที่ชอบด้วยกฎหมายของหญิงที่ตั้งครรภ์แทน ปัญหาที่น่าสนใจคือใครบ้างที่สามารถมีบุตรได้โดยวิธีอุ้มบุญ ผู้ที่อยู่ในภาวะต่อไปนี้อาจให้หญิงอื่นตั้งครรภ์แทนได้เช่นหญิงที่มีปัญหาเกี่ยวกับมดลูกหญิงที่ผ่าตัดมดลูกออกไปแล้ว ผู้ที่ไม่สามารถตั้งครรภ์ได้หรือการตั้งครรภ์จะก่อให้เกิดอันตรายต่อตนเองเช่น ผู้ป่วยโรคหัวใจอย่างรุนแรงผู้ที่มีบุตรยากแล้วได้ลองใช้วิธีอื่นมามากมายแล้วแต่ยังไม่ได้ผล อย่างไรก็ตามเนื่องจากการให้ผู้อื่นตั้งครรภ์แทนกำหนดให้ทำได้เฉพาะสามีภรรยาที่ชอบด้วยกฎหมายเท่านั้นการอุ้มบุญในประเทศไทยจึงถือว่ายังมีข้อจำกัดต่อผู้ที่ต้องการมีบุตรแต่มีสถานภาพการแต่งงานไม่เป็นไปตามข้อบังคับหรือคู่ชายรักชายที่ตามกฎหมายไทยยังไม่สามารถจดทะเบียนสมรสระหว่างเพศที่สามได้วันนี้จะขอพูดถึงเฉพาะกรณีที่สามารถจะทำการอุ้มบุญได้โดยชอบด้วยกฎหมายเพื่อประโยชน์ในการทำความเข้าใจอย่างง่ายๆเพราะการอุ้มบุญจะต้องมีขั้นตอนหลายขั้นตอนก่อนที่จะมีการตั้งครรภ์แทนอย่างแรกก็คือจะต้องมีการเข้ารับการปรึกษาด้วยคู่สามีภรรยาที่ไม่สามารถมีบุตรได้แล้วต้องการใช้วิธีอุ้มบุญควรจะปรึกษากับผู้ให้คำแนะนำด้านการมีบุตรเพื่อทราบถึงข้อดีและข้อเสียของการอุ้มบุญรวมถึงผลกระทบต่อความสัมพันธ์ที่อาจจะเกิดขึ้นจากการใช้แม่อุ้มบุญแทนตนเองเพื่อช่วยให้พิจารณาและตัดสินใจได้อย่างรอบคอบยิ่งขึ้น ขั้นตอนที่สองก็เป็นขั้นตอนที่สำคัญที่สุดก็เป็นเรื่องของการเลือกแม่อุ้มบุญเพราะการที่จะหาผู้หญิงที่จะมาตั้งครรภ์แทนตามกฎหมายกำหนดว่าจะต้องเป็นญาติที่สืบเชื้อสายเดียวกันไม่รวมบุพการีหรือผู้สืบสันดานหากไม่มีญาติจึงสามารถให้ผู้อื่นตั้งครรภ์แทนนอกจากนี้ผู้เชี่ยวชาญยังได้แนะนำว่าแม่อุ้มบุญที่เหมาะสมควรจะมีอายุระหว่าง ยี่สิบเอ็ดถึงสี่สิบห้า ปีไม่ควรมีโรคติดต่อ ต้องไม่เป็นผู้มีโรคติดต่อเคยตั้งครรภ์มาก่อนโดยไม่มีการแทรกซ้อนใดๆระหว่างตั้งครรภ์และบุตรที่คลอดออกมามีสุขภาพแข็งแรงมีครอบครัวที่คอยสนับสนุนและพึ่งพาได้เหตุที่ต้องตรวจสุขภาพจิตด้วยเนื่องจากการอุ้มบุญเป็นเรื่องละเอียดอ่อนและอาจทำให้มีปัญหาหากหญิงอุ้มบุญไม่ยอมคืนเด็กหรือปัญหาจากความวิตกกังวลของคู่สามีภรรยาที่เกิดขึ้นระหว่างการอุ้มบุญหรือปัญหาอื่นๆนอกจากนี้ยังควรตรวจร่างกายของหญิงที่อุ้มบุญว่ามีโรคติดเชื้อต่างๆหรือไม่เช่นซิฟิลิส เอช ไอ วี หรือไวรัสตับอักเสบ บี หรือไวรัสตับอักเสบ ซี หลังจากนั้นก็เข้าขั้นตอนการทำสัญญาทำข้อตกลงของสามีภรรยาที่ต้องการให้ผู้อื่นตั้งครรภ์แทนซึ่งควรจะจ้างทนายที่มีประสบการณ์เกี่ยวกับกฎหมายหรือคดีอุ้มบุญให้เป็นผู้เขียนข้อตกลงร่วมกันเพื่อป้องกันปัญหาที่จะเกิดขึ้นภายหลังจากที่เด็กคลอดแล้ว ข้อดีของการอุ้มบุญก็คือทำให้สามีภรรยาสามารถมีบุตรที่ชอบด้วยกฎหมายได้แต่ก็มีข้อเสียหลายประการที่ต้องคำนึงเช่นการให้หญิงอื่นตั้งครรภ์แทนหรือการอุ้มบุญมีค่าใช้จ่ายสูงและควรอยู่ภายใต้การดูแลของสูตินรีแพทย์อย่างใกล้ชิด นอกจากนั้นยังมีความยุ่งยากทางกฎหมายที่ต้องทำสัญญาและมีข้อตกลงที่ซับซ้อน ยิ่งไปกว่านั้นคู่สามีภรรยาที่ต้องการมีลูกแล้วใช้วิธีอุ้มบุญอาจเผชิญกับความวิตกกังวลถึงความปลอดภัยของทารกและต้องรับมือกับคนรอบข้างที่ไม่เข้าใจเหตุผลในการเลือกใช้วิธีอุ้มบุญรวมทั้งอาจจะมีปัญหาทางด้านกฎหมายกรณีที่หญิงอุ้มบุญปฏิเสธไม่ยอมคืนเด็กให้แก่คู่สามีภรรยา
ท่านสามารถรับฟัง COJ Podcast ทางสื่อออนไลน์ ไม่ว่าจะเป็น YouTube COJ Channel Apple Podcast SoundCloud Spotify และเว็บไซต์กองสารนิเทศและประชาสัมพันธ์ แล้วมุมมองโลกกฎหมายของคุณจะเปลี่ยนไป